สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาประกาศนะครับให้เพื่อนๆตามหาเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่จะพูดดังต่อไปนี้นะครับจะมีราคาซื้อขายสูงถึง สองพัน บาทนั่นเองนะครับ Siam Channel จะซื้อของเพื่อนๆเองนะฮะไม่ต้องกังวลใจนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ Code และก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับให้กับเพื่อนๆในคลิปนั่นเองนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับแบบไหนมีราคาแบบไหนที่เราแนะนำให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับในทุกๆคลิปของ Siam Channel นั้นนะครับเรามีการแนะนำและก็ตอบคำถามด้วยแล้วก็มีการประกาศรับซื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องชมคลิปให้จบทุกวินาทีนะครับอย่างเช่นคลิปนี้จะเป็นอะไรแบบไหนเหรียญอย่างไรจะมีราคาสูงถึง สองพัน บาทนั้นไปชมกันครับ นี่เป็นเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับที่เราพบเจอกันนะฮะอย่างมากมายในท้องตลาดครับหลายท่านยังไม่สังเกตนะฮะว่าเหรียญลักษณะแบบไหนมีการเล่นหากันจริงหลายคนเอาไปซื้อของแล้วก็ทำให้เสียโอกาสนะครับไม่ดูเหรียญที่อยู่ในมือนั้นนะครับเหรียญธรรมดาที่อยู่ในมืออาจมีราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับทำให้เสียโอกาสแล้วก็ไปจ่ายในราคาหนึ่งบาทตามท้องตลาดนั่นเองครับวันนี้ผมจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆด้วยนะครับพร้อมกับทางด้านของเหรียญที่จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆด้วยนะครับดูคลิปให้ละเอียดนะครับเหรียญหนึ่งบาททั่วไปที่เราพบเจออยู่ในท้องตลาดปัจจุบันนะครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มนักสะสมก็หาเหรียญนะครับในส่วนที่มีราคานะครับส่วนท่านที่เป็นมือใหม่นั้นนะครับแนะนำดูคลิป Siam Channel ให้ครบทุกคลิปนะครับท่านจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับด้านหน้านี้นะครับเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้ามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูสวยงามครับเหรียญหนึ่งบาทนั้นที่เราพบเจอมีคำว่าประเทศไทยมีพศและก็มีราคาบอกหนึ่งบาทเหรียญที่มีราคาเล่นหากันแล้วนั้นคือเหรียญปีนี้นะครับนะฮะอันนี้คือแนะนำก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูเหรียญที่ผมบอกว่ามีราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับและ Siam Channel จะซื้อของเพื่อนๆเองนะฮะไม่ต้องกังวลใจนะครับฟังคลิปให้จบก็แล้วกันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนั้นนะครับได้รู้ถึงว่าเหรียญลักษณะแบบไหนมีราคาแล้วก็วันนี้จะขออนุญาตตอบคำถามเพื่อนๆด้วยเนื่องจากมีเพื่อนๆส่งเหรียญมาด้วยนะครับนี่ครับคือเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นมีราคาเล่นหากันแล้วนะครับหากเพื่อนๆมีอยากจะส่งมาประเมินราคากับทางช่องก็ยินดีนะครับยินดีนะฮะก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไป ดูเหรียญที่มีราคาสูงนั้นนะครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ให้ก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆติดต่อเราได้โอเคไหมครับเดี๋ยวบางท่านนะฮะดูคลิปไม่จบก็จะดูช่องทางไม่ออกนะฮะว่าช่องทางไหนที่ติดต่อ Siam Channel ได้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับ ยิงนะครับเพื่อนๆครับยิงไว้เลยนะครับนี่คือ คิว อาร์ Code นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบอก ไอ ดี ไลน์ ก่อนครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี ครับนี่คือ ไอ ดี ที่ติดต่อเราได้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็นะฮะในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับหากเพื่อนๆหาเจอเหรียญที่เรารับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองนะครับขอแค่เพื่อนๆดูคลิปให้จบแล้วก็ฟังผมบรรยายหน่อยนิดนึงนะครับแล้วท่านจะเข้าใจว่าเหรียญลักษณะแบบไหนมีราคานะครับมาดูกันครับเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยมีการเล่นหากันแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆหลายๆคนคงเข้าใจแล้วแต่ถ้าเป็นนักสะสมมือใหม่ก็คงไม่เข้าใจว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นมีราคานั่นเองนะครับเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆนะครับ ส่งเข้ามาทางช่องนะครับขออนุญาตหยิบเหรียญนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับนี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นลวดลายที่ดูสวยงามแบบนี้นะครับเหรียญนี้นะครับไปโดนขูดมานะครับเพื่อนๆไม่ได้เกิดจากบล็อกหรือแม่พิมพ์นะครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆเจอแบบนี้ใช่ไหมครับส่งมาเยอะเลยนะฮะแบบนี้ เห็นไหมครับเพราะว่าดูสวยงามนะครับยิ่งส่องเข้าไปยิ่งสวยถูกไหมครับเนี่ยฮะผมจะให้ดูนะนะครับ นี่ครับยิ่งส่องเข้าไปยิ่งสวยครับเพื่อนๆครับเหรียญเนี่ย นะฮะเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาเยอะอยู่นะครับนี่ฮะ เป็นเส้นแบบนี้ถูกไหมครับเนี่ยฮะเพียบเลยนะครับดูสวยมากๆนะครับนี่ฮะแต่เหรียญแบบนี้ผมเข้าใจว่าไปโดนทำมานะครับเพื่อนๆเนาะไม่ใช่แม่พิมพ์นะครับยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับเพราะว่าสวยใช่ไหมครับเห็นไหมครับมีลวดลายเป็นขีดเป็นขีดเต็มเลยนะฮะเพื่อนส่งเหรียญลักษณะแบบนี้เข้ามาเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าช่องของเรานั้นมีนักสะสมมือใหม่เข้ามาจำนวนมากขอยินดีต้อนรับนะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนนะฮะส่งมาได้ครับสอบถามได้ไม่มีปัญหาครับตอบให้ทุกข้อความชอบอ่านนะครับนี่ครับนี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับนะฮะยังไม่มีราคานะไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์นะครับแล้วก็มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่ฮะนะฮะหลายท่านคงเข้าใจนะครับว่าเหรียญแบบนี้นั้นมีราคาหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะที่หายไปเลยเห็นไหมฮะหายไปทั้งแถบเลย นะครับแบบนี้นะครับบางครั้งนั้นก็ปั๊มบางๆแบบนี้ถูกไหมครับด้านหน้านั้นหายไปแบบนี้ต้องบอกว่าเหรียญแบบนี้ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์นะเพราะว่าขอบดูสวยใช่ไหมครับผมพอเข้าใจนะครับถ้าเราไม่มีความชำนาญหรือไม่มีความรู้เนี่ยเราจะเข้าใจว่าปั๊มไม่ติดนะครับเห็นไหมฮะ ขอบก็จะดูเป็นปกติใช่ไหมครับเนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะด้านหน้าก็จะหายไปแบบนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเวลาที่เพื่อนๆนะฮะจะดูเหรียญนั้นผมแนะนำให้เอียงเหรียญแบบนี้ดูฮะ ถ้าสมมติว่าปั๊มไม่ติดจริงๆเนี่ยมันจะเป็นนูนๆขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็เป็นเหมือนเม็ดทรายนะครับถ้าเป็นรื่นๆแบบนี้นั้นนั่นคือเหรียญโดนเจียมาหรือโดนทำมานั่นเองนะครับไม่มีราคาเล่นหากันนะครับมาดูเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับดังต่อไปนี้นะครับจะมีราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับเรามาดูกันว่าเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวทางช่อง Siam Channel นั้นจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆเองนะครับขอเชิญชมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นไหมฮะสุดยอดไหมครับนี่คือมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับเหรียญหนึ่งบาทครับเพื่อนๆเจออะไรครับรู้ไหมครับคือนะครับเหรียญที่มีราคาสูงถึง สองพัน บาท แล้วก็ Siam Channel ประกาศรับซื้อนั้นนะครับมีจริงๆซะด้วยครับเมื่อสักครู่นี้นะครับดูคลิปหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจแล้วนะครับคือด้านหน้าเนี่ยนะฮะพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยมีสองด้านครับ มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะฮะเอาง่ายๆว่ามีข้างหน้าทั้งสองด้านนะครับ พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยในรัชกาลที่เก้าเนี่ยมีทั้งสองด้านนั่นเองเป็นเหรียญที่ปั๊มผิดนะครับ นะฮะมีด้านหัวหัวนั่นเองนะครับหรือว่าก้อยๆนั่นเองนะฮะหากเจอลักษณะแบบนี้ครับ Siam Channel ยินดีรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับแต่ถ้าใครคิดจะเอา เอ็ม ที โอ นะครับส่งมาให้ Siam Channel นั้นต้องบอกว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะฮะดูง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะไม่รับซื้อ เอ็ม ที โอ นะครับเพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆหาเจอเหรียญที่ปั๊มผิดแบบนี้นะฮะที่ให้ดูคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับหัวหัวก้อยๆนั่นเองนะครับส่งมาประเมินราคากับ Siam Channel ได้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆและก็การอัปเดตนะครับจากทางช่องนั้นกดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ